โอ้ย
เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยน้ำยำพี่ฝ้ายน้ำปรุงพี่ฝ้ายกินกับอะไรก็อร่อยว่าจัด
อืมหัวเชื้อความอร่อยใช่ไหม
เออ อะไรใจอุ้ยื
อ ม
นี่ดิ
อืมอร่อยอืม เพราะมังคุดมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึง
แมน
มังคุดมีความเปรี้ยว
โอ้ยบักอร่อย
แต่นี่แต่นี่คือมันอาจจะสุกไปเนาะถ้าเกิดว่าแบบกำลังจะสุกนะมันจะมีความเปรี้ยวมากกว่านี้
ใช่
อุ้ยจะอร่อยมากเลยนะเมื่อกี้นี่
อร่อยเติมน้ำ
อืม
จิ้มเรียบร้อยแล้ว
กินกินกิน
แล้วก็พริกตาม
หวาน หวาน
อื
เฮ้ย เป็นตาแซ่บ
ม
โอ้ย
อืม
ผสมกับเขาว่าบักอร่อยอีหลีเนาะ
แม่มาสอง
อืม
ลาด
ตัวสุดรสเลยเนาะ
ลาดเลยลาดเลย เอ
อื
อ
มเข้มเลยปกติต้องเติมน้ำแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องเติม ใส่พริก
ผู้ใดมีกุ้งแห้งเอากุ้งแห้งมาใส่คือสิคักเว้ย
กุ้งแห้งปลาแห้ง โอ้ย โอ้ยหน่วยนี่โอ้ยหน่วยนี่แม่
อร่อยอ่ะ ใส่น้ำปรุงเข้าไปอีก
อืม น้ำปรุงเข้มข้นนะ
อืมเดี๋ยวจบค่ะผู้ใดขี้ข้าน
ขวดเดียวจบ
ขี้ข้านปรุงน้ำปลาวงปลาหวานผู้ใดขี้ข้านปรุงนู่นนี่นั่นจัดเลย
ก้อยบักม่วงกระไดก้อยผลไม้
เออเป็นเอาตีขั้วเนาะ
อืม
เห็นไหมเติมเข้าไป
อืม
ต้องจัดและเมนูนี้
เลิศ